ของรอบนี้มันสดชื่นว่ะ คนสั่งเยอะไหม เดี๋ยวเราไปส่งเอง
เฮ้ย ช่วงนี้รู้สึกไม่ค่อยสดชื่นเลยว่ะ ของที่สั่งพี่เขาได้ยังวะ
เออ เออ เดี๋ยวกูลองโทรถามให้ว่ะ เฮ้ยมึง พี่เขาบอกว่าของมาพอดีเลย เดี๋ยวตอนเย็นมึงเข้าไปเอาได้เลยนะ
เออ ได้ กูค่อยเข้าไปเอา
โคตรดีมึงรอบนี้อ่ะ
เฮ้ยพี่ ของที่สั่งไว้ได้ยังวะ
ได้แล้วเนาะ ของดีแล้วรอบเนี้ย ราคาเท่าเดิมปะ 39 เท่าเดิม
ไหนเอามาลองหน่อยดิ
เฮ้ย ทำอะไรกันวะ
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรวะ เฮ้ย นี่มันยาหอมตราอบอวลนี่หว่า
อบอวล ยาหอมสมุนไพรถูกใจทุกคน ขวดละ 39 บาท ซื้อกันได้นะคะ